มาแกะกล่องดูกันอีกสักกล่องหนึ่งนะครับ มีเหรียญส่งมาขายนะครับ คลิปนี้เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ จากคุณสุกัญญานะครับ คุณสุกัญญาจากจังหวัดลำปางนะครับ ส่งเหรียญมาขาย เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ ว่าส่งเหรียญอะไรมานะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ แกะดูเลยนะครับ มาลุ้นกันนะครับ <laughs> ว่าจะเป็นเหรียญอะไรนะครับ แล้วก็ใช่เหรียญแบบที่ผมรับซื้อหรือเปล่านะครับ เจอเหรียญแล้วนะครับ นี่นะครับ เจอเหรียญแล้วนะครับ ใครที่มีเหรียญนะครับ แบบที่ผมรับซื้อดูคลิปแล้วเข้าใจมีเหรียญแบบที่รับซื้อถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูนะครับ ถ่ายรูปชัดๆ ส่งมาทางข้อความเพจ หรือว่าจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่คุณสุกัญญาส่งมาขายนะครับ จากจังหวัดลำปางนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ส่งมาเหรียญเดียวนะครับ <coughs> นี่นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์นะครับ สภาพผ่านการใช้งานมาเยอะเลยนะครับหนึ่งบาทเรือหงส์นะครับ เหรียญนี้ถ้าเป็นเหรียญแบบปกติทั่วไปผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ แต่ว่าเหรียญที่ส่งมาขายเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินด้านหลังแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ว่ากันว่าบล็อกนี้เป็นเหรียญบล็อกหายากนะครับ เนี่ยนะครับ เนื้อเกินเป็นพู่ห้อยลงมาด้านหลังนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยได้มาหนึ่งเหรียญนะครับ แต่ว่าเหรียญได้แบ่งปันให้กับนักสะสมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาเปรียบเทียบดูนะครับ แบบปกติทั่วไปนะครับ นี่นะครับ เหรียญถ้าแบบปกติเหรียญจะจะเรียบๆนะครับ แต่ว่าเหรียญบล็อกหายากนะครับ จะมีเหมือนเนื้อเกินนะครับ เป็นเป็นที่บล็อกนะครับ นี่นะครับ เป็นติ่งแบบนี้นะครับ ห้อยมาด้านหลังนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ ใครมีแบบนี้รับซื้อนะครับ หลักร้อยถึงหลักพันนะครับ คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่การันตีนะครับ มีการพบเจอจริงๆ แล้วก็ส่งมาขายจริงๆนะครับ รับซื้อหลักร้อยถึงหลักพันนะครับ เหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์แบบนี้นะครับ